เจอกันช่วงสายๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูรถไฟกันที่จุดตัด รถไฟโพธารามนะครับ เดี๋ยวมีขบวนรถมานะครับ มาครับ รถพิเศษนำเที่ยวนะครับ ขบวนที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เอ๊สามสองยังไม่มาเลยนะครับ เออ ไม่ไม่แน่ใจว่าสามสองไปอยู่ที่ไหนนะ ตอนแรกผมนึกว่าสามสองจะมานะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งวิ่งผ่านไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอชมขบวนสามสองอีกสักหนึ่งขบวนนะครับ นะครับ ชมกันต่อนะครับ ด่วนพิเศษที่สามสองนะครับ ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ อ๋อ เมื่อสักครู่นี้เข้ารางที่สองนะครับ ที่โพธารามนะครับ หลีกให้กับขบวนเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ในตอนแรกผมก็ กำลังคิดอยู่นะครับ ว่าทำไมสามสองไม่มาสักทีนะครับ อ่าครับ เคลื่อนขบวนออกมาแล้วนะครับ จุดตัดรถไฟที่สถานีรถไฟโพธารามนะครับ นานๆจะมีโอกาสมาสักครั้งนะครับ ตอนนี้น่าจะช้าประมาณห้าสิบนาทีนะครับ ออกโพธาราม เก้าโมงสี่สิบเก้านาที ไม่รู้ว่าย้อนแสงหรือเปล่านะครับตรงนี้ คิว เอส วาย นะครับ ห้าสองศูนย์เก้า นะครับ ไปครับคันสุดท้ายนะครับ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้มาเจอกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่สถานีรถไฟ ที่จุดตัดรถไฟสถานีรถไฟโพธารามนะครับ จากกันไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามรับชมไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ